คลาดเคลื่อน ทำนองว่าให้เราไปดูทุก10ฉบับมันจะไม่เหมือนกัน
อืม
บอกถ้าสื่อคลาดเคลื่อนเนี่ยมันเรื่องของคุณที่คุณจะไปฟ้องสื่อเอาแต่ถ้าข่าวมันลงออกมาแล้วเนี่ย
ครับ
ญาติผู้เสียชีวิตทุกคนเสียหายค่ะ ถ้าใครเป็นกลางไม่รู้เนี่ยเขาก็เห็นหน้าเราเขาบอกเขาก็ชี้ได้นะนี่ไงอีแม่กบฏ
อืม
ครับ
ถามว่าใครเป็นผู้เสียหายคะ
ครับ
แล้วมาบอกว่าดิฉันน่ะเห็นแก่ได้
อืม
ถามว่าดิฉันเคยสู้มาเนี่ยตั้งแต่ปี7เดือนเข้าปีที่8เนี่ยฉันไม่เคยพูดเรื่องเงินเลย แล้วพอพวกคุณ ออกมาคัดค้านอะไรกันเนี่ยฉันก็ไม่ยุ่งฉันถือว่ามันเรื่องการเมือง
ครับ
แต่เรื่องขบฏเนี่ยดิฉันไม่ยอม
ความรู้สึก ครับ ครับ
และคำพูดที่คุณกล่าวหาฉันเนี่ยฉันไม่ยอม
ครับ
เมื่อวานเสร็จจากที่ฉันมอบให้สายรัดปากหมา
อืม
เพราะเขาปากหมา
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะอันนี้บอกได้เลยว่าเขาปากหมา และเขาไม่ใช่เป็นลูกผู้ชายเขาหน้าตัวเมีย
ครับ ครับ
อืม
เขาท้าดิฉันเหยงๆออกว่า
คุณแม่เปลี่ยนเป็นหน้าตัวผู้เปลี่ยนเป็นหน้าบ
ให้มาเจอกัน
ค่ะ
ครับ
ไม่ต้องสู้ข้างถนน
ครับ
อืม
พอเราไป แต่บอกว่าอะไรรู้ไหมคะ
บอกว่าอะไรครับ
ขอให้เข้าไปแค่2 คน
อืม
และญาติข้างนอกนะคะที่เขาเสียหายทุกคนอ่ะ
ค่ะ
อืม
คุณไม่กล้าให้เขาเข้าไปอ่ะ
ครับ
ฉันก็ไม่ยอมถ้าบอกให้คุณส่งคนมาหรือคุณก็ได้ออกมา เราก็อยากจะรู้ไงว่าคุณพูดจริงไหมคุณพูดต่อประชาชนแล้วคุณมาชี้เลย ว่าคนไหนพ่อแม่กบฏ ลูกเมียกบฏ ชี้มา ฉันเป็นผู้หญิงนะคะฉันยังกล้ารับคำท้าคุณเลย แต่คุณเป็นผู้ชาย พอมาเชิญ ฉันเข้าใจค่ะว่าไปตรงนั้นน่ะไม่อยากให้สสท่านอื่น ไม่อยากให้เขาเดือดร้อน พอฉันยอมเข้าไป เขาออกมารับแต่ไม่กล้ามาคนเดียวเอาสสเป็นในพรรคประชาธิปัตย์อีก2 คนมาช่วย
อืม
ถามว่าสส2 คนนั้นไม่เกี่ยวอะไรกับฉันหรอก ปากไม่ดีฉันก็ไล่ให้หุบปากไปเลย
ค่ะ
ฉันบอกต้องการพูดกับนายสาธิตคุณถ้าไม่คุณไม่ใช่สาธิตคุณไม่ต้องพูด
ครับ
ฉันก็พูดจากนายสาธิต
ครับ
ก็คุณก็ดูแล้วกัน ว่าเขาเป็นลูกผู้ชายแค่ไหนเขาปัดหมดเลยไม่ได้พูดเข้าใจผิดไม่ได้พูด
อืม
เรามองยังไงครับว่านายสาธิตปิตุเตชะนะครับเป็นผู้แทนราษฎรกินเงินเดือนจากภาษีของประชาชนนะครับประเด็นตรงนี้แม่น้องเกดมองยังไงครับกับการที่มาพูดวิพากษ์วิจารณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเงินเยียวยานะครับและในกรณีที่เป็นเงินสลายการชุมนุม
เออ
6,000 ล้านได้มีการสื่อสารตรงนี้ไหมครับ
ก็ดิฉันก็พูดย้อนไปเมื่อวาน
ครับ
บอก คุณตอนที่คุณไปทำเรื่องฟ้องศาลปกครองคุณออกข่าวออกอะไรเนี่ยฉันก็ได้คิดอย่างเดียวว่า ถ้าศาลปกครองรับฟ้องเนี่ย เราในฐานะประชาชนเหมือนกันเราก็เสียภาษีประชาชนเหมือนกัน
ครับ
ไอ้ภาษี 6,000 ล้านที่เขาออกมาฆ่าคนเนี่ยถ้าประชาชนจะไปยื่นฟ้องกับศาลปกครองเนี่ยศาลปกครองจะรับไหม
อืม
ฉันก็คิดอย่างนี้แหละค่ะ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้มาถึงตัวเองณขณะเวลานั้นที่มีการถกเถียงกันก็มีคนพูดมากมายคุณแม่บอกว่าเป็นผู้ชายเถียงผู้หญิงแบบว่าเขาเรียกว่า โอ้เถียงคำไม่ตกฟากอ่ะ
ครับ
<laughs> ก็คุณต้องเข้าใจสิคะคนเราอ่ะพอเจอคนจริงเข้าปะทะหน้าคุณดูเวลาเขาพูดอ่ะ เขาไม่กล้ามองหน้าฉันหรอกนะเพราะฉันเอาของขวัญไปยื่นเนี่ย
ค่ะ
เขาเมินนะเขาไม่มองเขาบอกเขาไม่รับ บอกฉันก็รู้ว่าคนอย่างพวกคุณไม่กล้ารับหรอก เพราะฉันรู้ไงคะว่าสสเนี่ยฉันบอกไปแล้วนะคะฉันบอกตรงหน้าสภาเลย ฉันก็บอกว่าสสในพรรคประชาธิปัตย์หรือจะเป็นพรรคอื่นๆอะไรแล้วแต่เนี่ยค่ะดิฉันมั่นใจ ว่าอย่างน้อยๆมันยังมีสสที่เป็นน้ำดีบ้าง แต่พอดีพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยสสที่มันเป็นน้ำเน่าเนี่ยมันก็เปรียบเสมือน ปลาอยู่ในข้องเดียวกันใช่ไหมคะ
ครับ
ดิฉันก็เลยเตือนไปกับสสที่ดีในพรรคประชาธิปัตย์ ว่ากรุณา หันมาดูสสที่ปากหมาของคุณ ถ้าคนไหนมันปากหมามากนะก็เอารองเท้าตบปากบ้าง
<laughs> ค่ะ
ครับ
ทันทีที่เราวันแรกแม่พอเราได้ยินข่าวว่าเขาพูดถึงว่าคนที่เสียชีวิตในเหตุการณ์สลายการชุมนุมเป็นกบฏนี่ของขึ้นเลยไหม
โอ้โห มันสุดยอดแล้วอ่ะพี่ คนเราอ่ะ ตอนลูกเราตายครั้งแรก กล่าวหาว่าลูกเราเป็นกบฏ เราเป็นพ่อแม่กบฏแล้ว พอรัฐบาลจะจ่ายเงินเยียวยาให้กับคนเจ็บคนตาย กลายเป็นพ่อแม่กบฏเข้าอีกแล้ว ฉันก็เลยถามในสาธิตว่า จะเอายังไงเนี่ย
ครับ
คืออารมณ์มัน
เข้าใจครับอารมณ์วันนั้นตอนที่เห็นนะครับสสประชาธิปัตย์หลายคนออกมารับเรื่องนะฮะตอนนั้นท่าทีแววตาคำพูดสีหน้าท่าทางเนี่ยมีความรู้สึกเป็นมิตรกับประชาชนไหมครับ
โอ้ย จะบอกให้เลยนะคะ
ครับ
สสในพรรคประชาธิปัตย์อีกสองท่านเนี่ย เขาภูมิใจในคำเป็นสสนะคุณ
ครับ
พอเราพูดเรื่องจริงเขาก็ไม่พอใจกันพอลูกชายบอก น้องกันบอกว่าเพราะคุณไม่ใช่คนชื่อสาธิตคุณเงียบปากไปเลย
โอ้โหค่ะ
คุณเป็นใครคนเป็นใคร แบบนี้เลยนะคุณ
อืม
ลูกชายบอกผมเป็นน้องชายคนตายแล้วคุณเป็นใคร
อืม
ผมเป็นสส และชื่อสาธิตหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่สาธิตนี่ผมปากไปเงียบไปเชิญออกไป
โอ้โห ค่ะ
อืม
ลูกชายไล่เลยนะ
ครับ
อุ้ยเขาไม่พอใจตกลงตำแหน่งสสเนี่ยมันสูงมากกว่าประชาชนที่ไม่มีตำแหน่งอะไรเลยเหรอ
อืมครับ คือสสด้านข้างน่าจะเป็นนาย
นิพิษค่ะนิพิษอินทรสมบัติค่ะ
นิพิษนะฮะ ครับ อืม
เขาเป็นฝ่ายกฎหมายของพรรคประชาธิปัตย์เอาคุณแม่ทิ้งท้ายนิดนึงสำหรับเหตุการณ์
ครับ ครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้อยากจะบอกอะไรกับพี่น้องประชาชนบ้างคะ
อยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนนะคะ ว่า อย่ายอม ให้สสปากหมาคนหนึ่งมากล่าวหาลูกเราสามีเราภรรยาเราว่าเป็นกบฏ นะคะ ขอให้ช่วยกันออกมาต่อต้านสสคนนี้ ถามว่า เขาไม่มีจิตสำนึกของการเป็นสส
ครับ
นะคะบอกเลยบอกว่าตรงนี้ดิฉันบอก ดิฉันจะติดตามเรื่องนี้ตลอด
ค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่มากนะคะขอบคุณคุณแม่พยาออกหาดค่ะสำหรับสิ่ง
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็เป็นกำลังใจในการต่อสู้เรียกร้องความยุติธรรมให้กับลูกสาวนะคะ
ครับ
ค่ะเป็นกำลังใจคุณแม่จริงๆอยากจะให้ฟังเสียงการถกเถียงของนายสาธิตปิตุเตชะถ้าทีมงานพร้อมแล้วปล่อยเสียงมาได้เลยนะคะอยากจะให้ฟังมากๆเลยว่าการเถียงข้างๆคูๆเถียงตะบี้ตะบันเป็นยังไงตะพึดตะพือด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับเชิญเลยครับ ตะพึดตะพือนะฮะ ครับ เชิญครับ
ถ้าทีมงานพร้อมเปิดเสียงมาได้เลยนะคะ
ครับ
เอากรณีของฉัน
คุณไปร้องศาลปกครองไม่
ไม่ใช่ผม
ก่อน
เกี่ยวข้อง
จะเล่าให้ฟังไงเนี่ยผมพูดที่ผมพูดเนี่ยผมพูดอย่างเงี้ย
ให้เขาพูดก่อน
ก็ผมพูดอย่างเงี้ย ก็ผมพูด ผมก็บอกว่า ผมก็พูดว่า
เออ
ไม่
เดี๋ยวฟังนะครับอย่า
ซิมขอหนังสือพิมพ์ย้อนกลับไปเอาหนังสือพิมพ์สอง
ไม่เป็นไร
ไม่
ฉบับมา
หนังสือพิมพ์จะว่ายังไงผม
ไปเอามาให้ดี
ไม่
เอามาเลยเอามายันกันด้วย
ไม่เป็นไร
ใช่คุณฟังแนวทางที่พวกผมทำมาก่อน
อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่
แล้วเอาของมาด้วยถุงของนั่นด้วยแล้วเอาหนังสือพิมพ์สองฉบับนั่นมา
ไม่ใช่ผมจะเล่าให้ฟังแล้วผมก็จะชี้แจงเงี้ยนะครับแล้วผมว่า
ฮะ คุณจะชี้แจงไปเดี๋ยวเราจะเอาสื่อเข้ามานะ
ไม่ไปผมก็บอก
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
โอเค
ว่านะครับว่าถ้าแม่น้องเกดเป็นผู้สูญเสีย คนเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นพฤษภาธมิฬกรือเซะตากใบ
ครับ ครับ
คือผู้สูญเสียเหมือนกัน
ครับ
เมื่อรัฐเลือกจะเยียวยาเนี่ยต้องเยียวยาให้ครบตามข้อเท็จจริงเดียวกัน
ครับ
อย่าเลือกปฏิบัติ
ครับ
ถ้าแม่น้องเกดไม่เข้าใจผู้สูญเสียผมก็ถือว่าเห็นแก่ได้เกินไป
แล้วคุณฟังดิฉันนะคะ
ผมพูดแค่นี้ชัดเจน
เอาคุณฟังนะ
คุณ
ครับ
ครับแล้วคุณฟังนะครับ
ฟังนะ
เรื่องศาลปกครองเนี่ยผมไม่เคยสนใจเลยและเรื่องเยียวยาผมไม่เคยสนใจด้วยสื่อถามว่าโรงงานผมบอกผมไม่สนใจผมไม่ทราบ
ครับ ถ้าผมพูด แล้วท่านไม่พอใจคิดเป็นเรื่องผิดกฎหมายเนี่ยผมยินดีรับหมายศาล
โอ้ฉันน่ะนะคะคงจะไม่ไปต่อกรเรื่องหมายศาลหรือเรื่องศาลคดีศาลหรอกเพียงแต่ท่านถามว่าการที่คุณเป็นส
ก็เป็นการใช้สิทธิ์
ขอโทษนะครับมีหมาสักตัวไหมครับที่ออกมาบอกว่าการเยียวยาครั้งนี้เนี่ยไม่เห็นด้วยมันมีไหมครับที่ออกมาบอกว่า
ส
เห็นด้วยว่าไม่เห็นด้วยที่ว่าจะเยียวยาผมเห็นด้วยนะถ้าได้เยียวยาในเรื่องนี้แต่ผมเห็นด้วยหมด
ครับ
ไม่เคยมีการคัดค้าน
ผมไม่เคยพูดสักคำเดียว
ไม่เคยให้สัมภาษณ์เลย
ไปเอาเทปสื่อมาทุกฉบับได้เลยถ้าเกิดผมพูดเรื่องเยียวยา เชิญครับ
ประโยคที่เมื่อสักครู่นี้เขาย้อนกลับมาทางแม่น้องเกด
อ๋อ ครับ ครับ
บอกว่าถ้าเกิดให้แม่น้องเกดอะมองย้อนไปถึงเหตุการณ์รือเซะเหตุการณ์ตากใบ
ครับตากใบพฤษภาธมิฬครับ
ถ้าเกิด แม่น้องเกดไม่นึกถึงตรงนั้นถ้าแม่น้องเกดก็เห็นแก่ตัวเกินไป
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ยอมรับเพราะที่ยอมพูดแต่ประโยคที่น้องกันณัฐพัฒน์อัครหาสพูด
ครับครับ ครับ
แล้วมีหมาสักตัวไหมครับที่ออกมาพูดในเรื่องนี้
ครับ
ก็ไม่มีการยอมรับนะ
ครับคือที่ผ่านมานะครับทางประชาธิปัตย์เนี่ยมีวาทกรรมนะครับมีศิลปะในการพูดเป็นสสแต่แม่น้องเกดนั้นเป็นชาวบ้าน
ค่ะ
นะครับการสร้างวาทกรรมอะไรก็ตามบอกว่าทำไมไม่เยียวยาด้วยตรงนี้ตรงนี้รัฐบาลจะเยียวยาทำไมไม่เยียวยาทั้งหมดถามว่านะครับ การเยียวยาเนี่ยในยุคของประชาธิปัตย์และทำไมไม่เยียวยาด้วย
ไม่คิดเลย
ไม่คิดเลยด้วยทั้งที่เป็นพื้นที่ภาคใต้นะคือเซตากใบอะไรก็ตามทำไมนะแม้แต่จะคิดก็ยังไม่เคยคิด
ค่ะ ค่ะ ก็เต็มเป็นรัฐบาลก่อนด้วย
ถูกต้อง2 ปีกว่าที่รัฐบาลประชาธิปัตย์นะครับเป็นรัฐบาลนะครับโดยการจัดตั้งในค่ายทหารหรือไม่ยังไงในช่วงนั้นมีการจับมือกับกลุ่มคนในเรือวินและพลิกขั้วนะครับจนเกิดเหตุการณ์นะครับนองเลือดในเดือนเมษาเลือดแล้วก็ในเดือนเมษาพฤษภาเลือดในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามว่าอภิสิทธิ์เอ่ยรัฐบาลอภิสิทธิ์เอ่ยทำไมช่วงนั้นถึงไม่เยียวยาทำไมถึงไม่ดูแล
ค่ะ
นะครับแต่ในครั้งนี้ครับทางแม่น้องเกดไปนะครับไปพูดถึงแต่ว่าวาทกรรมเอ่ยของประชาธิปัตย์ในการที่จะออกมาดิสเครดิตนะครับรัฐบาลแล้วก็พาดพิงไปยังผู้ชุมนุมญาติผู้เสียชีวิตนั้นมันสร้างความเจ็บปวดและกรีดเลือดลงไปในหัวใจของประชาชนจริงๆเลยครับนะครับ
ค่ะถามย้อนไปคือเราถามเองน้ำหนักไม่ค่อยมีหรอกเพราะเราไม่ใช่คนสูญเสียคนที่น้ำหนักมีมากที่สุดคือครอบครัวที่สูญเสียบุคลากรสำคัญของคนในครอบครัวไปในเมื่อเขาย้อนถามไปว่าเขาไม่ได้เห็นแก่ตัวเขาไม่ต้องการเงินสิ่งที่เขาต้องการคือคุณไปร้องยื่นคัดค้านมติครม.เรื่องของการเยียวยาครอบครัวผู้สูญเสียทำไมคุณไปยื่นทำไมถ้าคุณไม่เห็นด้วยทำไมคุณไม่บอกเขาว่าคณะรัฐมนตรีเพิ่มเติมได้ไหม เพิ่มเอาพฤษภาธมินเพิ่มรือเซะเพิ่มตากใบไปได้ไหมคุณไม่ต้องมาคัดค้านการเยียวยาของเหตุการณ์ที่ผ่านมาแต่ขอให้มีมติเพิ่มเติมได้ไหมมันจะดูดีกว่าแต่พอคุณไปขอระงับการจ่ายเงินเยียวยาให้กับพี่น้องในเหตุการณ์ที่ผ่านมานั่นก็บ่งบอกถึงคุณไม่มีความเป็นคน
นอกจากนี้นะครับจะเห็นนะครับว่าในภาพข่าวก็ตามทางนายสาธิตพยายามที่จะเอาญาตินะครับในยุคของพฤษภาธมินก็ตามจะเอาญาติของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์คือเซ่หรือตากใบก็ตามเข้ามาแล้วก็พยายามที่จะเอาความลำบากของประชาชนมาเล่นการเมืองวันนี้นะครับคุณเสนอก็ไปสินะครับ ทางรัฐเขามีการบอกว่ามีการเสนอการเยียวยานะแม้ในยุคของประชาธิปัตย์เนี่ยอาจจะลืมไม่ได้สนใจประชาชนคนใต้เลยคนคือเซคนตากใบประชาธิปัตย์ไม่ได้สนใจเลยในช่วงนั้นแต่ถ้าช่วงนี้จะสนใจก็ได้ก็ยื่นเรื่องเพิ่มเติมเข้ามา
พูดไหมเรื่องจ่าเพียรด้วย
ครับ
เรื่องจ่าเพียรด้วยว่าควรจะชดเชยเพราะว่าสมัยประชาธิปัตย์เนี่ยไม่ทำเลยฝากพรรคเพื่อไทยทำหน่อย
ครับ
ก็ได้นะแบบนี้
พอพรรคเพื่อไทยทำนะครับเรื่องของการเยียวยาเหตุการณ์การชุมนุมทางการเมืองตั้งแต่ปี 48 ถึงปี 53 นะครับซึ่งยุครัฐบาลอภิสิทธิ์ไม่สนใจเลยนะครับคนตายเป็นร้อยก็ไม่สนใจอ้างแต่ว่าชายชุดดำเป็นผู้ยิงอ้างแต่ว่าชายชุดดำเป็นผู้ยิงคนเสื้อแดงยิงกันเองอ้างอย่างนี้มาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ปี 48 ถึงปี 53 อ้างอย่างนี้มาโดยตลอดไม่สนใจชีวิตของประชาชนคนเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตยเลย
ค่ะก็แนะนำบอกว่าถ้าอยากจะให้รัฐบาลชดเชยนะคะก็ประเด็นขึ้นมาเลยค่ะเรียนพณท่านนายกรัฐมนตรีเนื่องจากพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะเป็นฝ่ายค้าน
ตอนนี้
มีเจตจำนงอยากจะให้รัฐบาลจ่ายเงินเยียวยาพฤษภาธมิน กือเซะตากใบสิ่งที่ประชาธิปัตย์ไม่ได้ทำในสมัยเป็นรัฐบาลรัฐบาลนี้ช่วยทำให้หน่อยเนื่องจากประชาธิปัตย์ไม่ทำมา2 ปีกว่าเพิ่งนึกขึ้นได้รวมถึงคดีของจ่าเพียรแล้วก็การเสียชีวิตของอีกหลายเหตุการณ์ประชาธิปัตย์พลาดไปแล้วเพราะว่า2 ปีกว่าเป็นเวลานานเกินไปลืมคิด
อย่าลืมนะนายชวนนท์มาบอกครับ14 ตุลา6 ตุลาต้องย้อนหลังกลับไป
ก็บอกไปได้เลยเขียนไม่ได้เลยเนื่องจากว่าประชาธิปัตย์สมัยเป็นรัฐบาล2 ปีกว่าคิดไม่ได้ก็เลยฝากฝังให้พรรคเพื่อไทยทำหน่อยในฐานะที่พรรคเพื่อไทยน่าจะอยู่เป็นรัฐบาลยาวไปนะคะก็โอเค คุณนำเสนอตรงนี้มาทางรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็จะได้เอามาไปเข้าไปประชุมคณะรัฐมนตรีว่าสิ่งที่ประชาธิปัตย์หลงลืมไว้2 ปีกว่าแล้วไม่รู้ว่าคือชาตินี้ก็คงจะไม่ได้กลับมาเป็นรัฐบาลแน่นอน
ครับ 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 ครับ
ก็ฝากพรรคเพื่อไทยซึ่งจะเป็นรัฐบาลตลอดชาติเนี่ย
ครับ
ทำให้หน่อย
ยังมีการทะลึ่งอีกนะนายอรรถวิทย์ก็ตามที่เอาเรื่องของนะครับเอาเรื่องของการประกาศสงครามกับยาเสพติดในช่วงที่ผ่านมาที่มีเหตุการณ์นะครับของการโดนลูกหลงของการปราบปราม
ค่ะ ค่ะ
ยาเสพติดในช่วงที่ผ่านมานะครับนายตำรวจท่านนั้นคนยิงอ่ะศาลก็ลงโทษจำคุกไปแล้วมีการปรับเงินเป็นคนละเรื่องเดียวกันแต่ก็จับมาโยงเอาความเดือดร้อนของประชาชนจับมาโยงเข้ามาเป็นประเด็นทางการเมืองให้ได้นี่คือความสามารถพิเศษของพลพรรคแมลงสาบจริงๆเอาความเดือดร้อนของประชาชนมาเล่นการเมืองอยู่ตลอดเวลานะครับย้อนหลังกลับไปจำได้ไหมครับแม้แต่เรื่องน้ำท่วมก็เอามาเล่นการเมืองตลอดเวลาวันนี้ต้องหยุดสักทีครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
แมลงสาบถ้าไม่หยุดนะบ้านเมืองมันเดินลำบากมันเดินลำบากจริงๆนะครับ
ค่ะ ก็แนะนำจากใจรายการประชาชนข่าวนะคะทำจดหมายถึงนายกรัฐมนตรีเลยค่ะบอกว่าประเด็นที่สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสมัยของพรรคประชาธิปัตย์ไม่สามารถอนุมัติงบในการเยียวยาพี่น้องประชาชนได้
ครับ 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 ครับ
จึงขออนุญาตรบกวนพรรคเพื่อไทยทำให้มีมติคณะรัฐมนตรีในการประชุมคณะรัฐมนตรีให้เยียวยาในเหตุการณ์ดังต่อไปนี้
ครับ
เหตุการณ์สมัยบางระจัน
ครับ
เหตุการณ์สมัยอยุธยา
สุโขทัยด้วย
สุโขทัยสมัยทวารวดี
ครับ
แล้วก็เหตุการณ์สมัย 14 ตุลา 6 ตุลา
ครับครับ
เหตุการณ์สมัยที่พรรคประชาธิปัตย์ทำเป็นรัฐบาลแล้วไม่สามารถจะทำได้เพราะลืม
ครับครับ
ค่ะก็ฝากฝังให้รัฐบาลนี้ทำหน่อย
ครับอนุมัติงบเยียวยาช่วยเหลือประชาชนไม่ได้คือเซตากใบนะครับในยุคประชาธิปัตย์นะครับเป็นรัฐบาลอนุมัติงบเยียวยาช่วยประชาชนคนใต้ไม่ได้ทั้งที่เลือกประชาธิปัตย์มา
ค่ะ
แต่ว่างบสลายการชุมนุม 6,000 ล้านจากเงินภาษีของประชาชนคนไทยทั้งประเทศอนุมัติสลายการชุมนุม
อนุมัติได้ อนุมัติได้
6,000 ล้านเงินภาษีของพี่น้องประชาชนทุกคนครับ
อยากจะพูดคำหนึ่งค่ะว่าซึ้งค่ะซึ้งจริงๆซึ้งกับการทำหน้าที่การเมือง
ครับ ครับ ครับ
ของพรรคที่จะเป็นฝ่ายค้านตลอดปีตลอดชาติเพราะว่าจริงๆแล้วคุณก็ค้านเขาเรียกว่าค้านตะพึดตะพือจริงๆค้านตะบี้ตะบันคือเกิดมาเพื่อค้านหลับปุ๊บสะดุ้งตื่นก็ค้านไว้ก่อน
ครับ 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 ครับ
วันนี้ทำไมไม่ทำการที่มันแบบรู้สึกว่ามีการพัฒนาจรรโลงจิตใจบ้าง
ครับ
หากเหตุการณ์ไหนที่รัฐบาลนี้ทำไม่ได้ก็นำเสนอมาเป็นการเมืองที่สร้างสรรค์นะคะ
ครับ
ณวันนี้ทำไมพอเวลาคุณพูดทำร้ายจิตใจคนที่สูญเสียคนในครอบครัวไปแล้วเช่นระงับเงินเยียวยาเขาบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการเงินหรอกค่ะแต่ถ้าเกิดเงินเหล่านั้นสามารถไปปิดปากพวกคุณไม่ให้พูดทำร้ายจิตใจครอบครัวเหล่านี้ได้เขาอยากจะเอาเงินยัดเข้าไปในปากเลยเอาตังเหรียญก็ได้
ครับ ครับ อยากจะบอกพลพรรคแมลงสาบนะครับว่าถ้านะครับเขาเลือกได้ญาติของผู้เสียชีวิตเลือกได้นะครับเขาอยากจะได้ลูกเขาคืนมานะครับเขาอยากจะได้สามีเขาคืนมาเขาอยากจะได้ภรรยาเขาคืนมาเขาไม่อยากได้เงินหรอกครับเขาอยากได้ชีวิตของคนที่เขารักกลับคืนมาครับพลพรรคแมลงสาบรับทราบด้วยครับครับ
ค่ะ หรือถ้าเกิดอยากได้เงินเขาบอกว่าเดี๋ยว
ครับ
พี่คุณแม่เคย พูดหลังจอ
ครับ
หลังตอนที่เราจัดรายการคุณแม่บอกว่างั้นเอาตังเหรียญแล้วกัน
ครับ เอาตังเหรียญ
ไปใส่ปาก ใส่ปากของพรรคประชาธิปัตย์จะได้หยุดพูด
ครับ
ค่ะเพราะว่าวันนี้ประเด็นสำคัญค่ะว่าการที่พูดดูถูกเหยียดหยามความรู้สึกกันเนี่ย
ครับ
มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำถึงแม้ว่าคุณจะไม่เห็นด้วยกับเหตุการณ์การชุมนุมของพี่น้องที่เรียกร้องประชาธิปไตยครั้งที่ผ่านมา
ครับ
คุณจะไม่รู้สึกเสียใจกับการเสียชีวิตของพี่น้องทุกคน
ครับ
แต่ก็ไม่ควรจะเหยียดหยามความรู้สึกของพี่น้องที่เขาจะได้รับเงินเยียวยาณวันนี้และไปเหยียดหยามขนาดว่าเขาเป็นกบฏเป็นโจร คุณควรแล้วหรือกับการที่จะไปดูถูกพี่น้องประชาชนขนาดนี้นะคะ
ครับ
ไม่อยากจะพูดอะไรมากค่ะพูดแล้วรู้สึกแบบ
ปี๊ด
เสียใจ
นะครับไม่ไหวเลยฮะ
เสียใจที่คุณมีคุณสมบัติเหนือกว่าพี่น้องประชาชนคนอื่นเหนือกว่าตรงที่ถูกประชาชนเลือกมาเป็นผู้แทนราษฎรแต่คุณมีความแตกต่างคือมีความต่ำที่ต่ำกว่าพี่น้องประชาชนที่เขาเรียกว่าเป็นไพร่วันนี้ไพร่อยากยืนอยู่ในสังคมที่เป็นสังคมของประชาชนทั่วไปค่ะไม่อยากให้อำมาตย์บางคนที่มีจิตใจเขาเรียกว่าต่ำกว่าไพร่
ครับ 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 ครับ
นะคะค่ะช่วงนี้เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะแล้วกลับมาติดตามรายการประชาชนช่วงสุดท้ายขอไประงับสติอารมณ์ก่อนที่จะมาจัดรายการต่อค่ะ
ครับ ครับพักสักครู่ครับท่านผู้ชมครับ